จากสภาพปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคม รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสและแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยใช้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.มาแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแต่ละครัวเรือน หรือการตัดเสื้อให้พอดีตัว ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นอีกหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาดำเนินการ ที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่มอบนโยบายและแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดท้องถิ่น รวมถึงทีมขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาค เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เพราะบุคคลเหล่านี้ถือเป็นฟันเฟืองสำคัญขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่ให้ประสบผลสำเร็จ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวย้ำถึงการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้านี้ ใช้ข้อมูลจาก TPMAP เป็นการนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของกระทรวงมหาดไทย และข้อมูลการลงทะเบียนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของกระทรวงการคลัง มาชี้เป้าแก้ปัญหาครอบคลุม 5 มิติหรือ 5 เมนูแก้จน ได้แก่สุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ ผ่านกลไกระดับนโยบายถึงระดับปฏิบัติการในพื้นที่ โดยมีทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่รับทราบปัญหา นำมาวิเคราะห์ และหาแนวทางแก้ไขให้กับคนจนเป้าหมาย ที่มีกว่า 1 ล้านคน โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งเป้าดำเนินการระดับอำเภอให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายนนี้
สิ่งสำคัญคือดำเนินการในปีงบประมาณ 2565 คือจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อน 30 กันยายน 2565 ส่วนสำคัญอันดับแรกเลยคือทีมพี่เลี้ยงต้องเอาฐานข้อมูลใน TPMAP เนี่ยไปตรวจสอบ แล้วก็วางแนวทางแก้ไขในขั้นต้น มาดำเนินการที่ระดับตำบล เพื่อเสนอมาประชุมใหญ่ที่ระดับอำเภอจำนวนใน TPMAP เนี่ยคาดว่ายังมีตกหล่นมาก เพราะฉะนั้นทีมพี่เลี้ยงที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยก็จะได้เก็บข้อมูลเพิ่มเติมว่ายังตกหล่นอีกมากเท่าไหร่ยังไง ส่วนทีมพี่เลี้ยงเนี่ยทีมนึงเนี่ยจะรับผิดชอบประมาณ 15 ครอบครัว ในการดำเนินการนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยก็ตั้งใจมุ่งมั่นเต็มที่จะต้องทำให้ได้สำเร็จที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ได้
อย่างไรก็ตามจากแนวทางดังกล่าว หากทุกภาคส่วนร่วมกันดำเนินการเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงดูแลครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด จริงจังและเต็มกำลังความสามารถ เชื่อมั่นว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้พ้นจากความยากจนได้อย่างแท้จริง ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี มีเป้าหมายการพัฒนาประเทศบรรลุวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเป็นรูปธรรม พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุข รายงาน